สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงปู่กัน แห่งวัดใหม่อินทาวาส อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ปี 2522 เป็นเหรียญหลวงปู่กันครึ่งองค์ หลวงปู่เป็นชาวโพพยาจังหวัดสุพรรณบุรี สมัยยังเป็นฆราวาส มีชีวิตเหมือนลูกผู้ชายในอดีต คือท่านเป็นเสือเก่า มีความสนิทสนม กับเสือใหญ่ในอดีตแห่งเมืองสุพรรณ เช่นเสือฝ้าย หลวงปู่ขลังมาตั้งแต่ก่อนบวชเสียอีก เพราะยามว่างท่านก็จะรับจ้างลงใบลานในวัด และเล่าเรียนวิชาจากหลวงปู่อ่อน อุตตโม วัดชีสุขเกษม ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาของท่านเป็นส่วนใหญ่ ต้นตำรับพระยันต์ที่ท่านใช้เป็นตัวหลักคือ ยันนะทรหด และหลวงปู่คำวัดหน่อพุทธางกูล ซึ่งอยู่ตรงข้าม ท่านก็แสวงหาวิชา ซึ่งเป็นพระอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นไปเรียนวิชากับหลวงพ่ออี หลวงพ่อพักวัดโบสถ์ หลวงปู่ภูวัดดอนลัก เรียนวิชาสร้างตะกรุด หลวงปู่คำวัดโพปล้ำ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน และท่านยังได้เรียนวิชากับอาจารย์ฆราวาสสายอิสลาม จังหวัดปัตตานี ได้วิชาดูตูดจาน เปิดสามโลก ส่วนที่ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวด้วยนั้น ท่านว่าไม่เคยไปเรียนกับหลวงพ่อดิ่งเลย วิชาลิงหนุมานปลัด ท่านเรียนมาจากหลวงปู่อ่อนอุตตโมทั้งสิ้น เพราะหลวงปู่อ่อนท่านสร้างปลัดขิกและลิงไม้แกะด้วย ส่วนพระยันต์ต่างๆหลวงปู่กัน คุณวโรท่านนำมาใส่เสริมลงไปในวัตถุท่าน เปรียบเสมือนยาหม้อใหญ่ วัตถุมงคลของท่านที่คนรู้จักส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลัดขิก แต่จริงๆท่านสร้างไว้ไม่มาก ล้วนแล้วมีประสบการณ์มากมาย วัตถุมงคลที่ท่านเสก จะเสกเองไม่นิมนต์ท่านใดมาร่วมเสก ท่านเคยบอกว่า สมัยสร้างพระประธานในโบสถ์ หลวงพ่อในโบสถ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่กลั่นท่านก็สร้างเอง เสกเอง ดังที่โบราณท่านว่า ชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกิน วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงปู่กลั่น เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ